เอาละครับวันนี้นะครับถ่ายทอดสดความมันอยู่ที่ TY Arena ภูเก็ตนะครับเข้าสู่มวยคู่ที่สองกันเลยดีกว่านะครับพิกัด หกสิบสอง กิโลกรัมหนุ่มไทยแข้งโหดขอพิสูจน์ฝีมือกับนักสู้แดนประดิบจากญี่ปุ่นศึกครั้งนี้นะครับวัดใจวัดใจกันไปเลยนะครับให้รู้ดำรู้แดงใครจะเป็นฝ่ายกำชัยกลับไปนะฮะ Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Japan นักชกฝ่ายน้ำเงินซามูไรพันเดือดโทโมกิเรฟโวลูชั่นภูเก็ต มาถึงมวยคู่ที่สองกันแล้วนะครับนักชกหนุ่มจาก Japan นะฮะอายุ ยี่สิบหก หนัก หกสิบสอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับสถิติการชกชนะ สิบห้า ครั้งแพ้ ห้า ครั้งครับผม แล้วนี่คือโอ้โห ผมเชื่อว่าแฟนมวย เอ็ม เอ็กซ์ ทุกคนนะฮะ จะต้องกรี๊ดกับเขา นักมวยแดนประดิบหล่อมากครับคุณผู้ชม เอาเลยครับ นี่ก็คือความมันบนสังเวียน MX MUAY XTREME นะฮะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนักมวยฝ่ายน้ำเงิน เอาละครับคุณผู้ชม ไปสู่ที่นักมวยฝ่ายไทยนะครับ Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from Thailand นักมวยมุมแดงจอมเตะพิฆาตท็อป ที เอ็น วาย มวยไทย บริษัท ที เอ็น วาย มวยไทยจำกัดของเรานะฮะ ส่งเข้ามาแข่งขันในวันนี้นะครับผมอายุ ยี่สิบเอ็ด หนัก หกสิบสอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า สถิติการชกไม่ธรรมดานะครับชนะถึง เก้าสิบสี่ ครั้งเสมอหนึ่งแพ้ ยี่สิบเจ็ด นี่คือความหวังของหมู่บ้านแล้วนะครับคุณผู้ชมชาวไทยขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนักมวยชาวไทย ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ สังเวียนนี้นะครับมันเดือดมันโหดใครไม่แข็งแกร่งใครไม่ทนทานรับรองนะครับ ต้องเป็นผู้แพ้แน่นอนเอาละครับคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับผู้ตัดสินบนเวที เอ็ม เอ็กซ์ Referee จรูนยาวดำแล้วนี่ก็คือคณะกรรมการตัดสินบนเวทีของเรานะครับ เอาเลยครับ
ชกเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาไม่ทำผิดกติกาทั้งคู่โชคดี
เอาแล้วครับมาดูคู่ที่สองครับแม่คู่แรกนี่ ต้องขอแสดงความยินดีกับ เซนเชสลารีภูเก็ตเสงครับก้านคอครับยกสุดท้ายนี่โพะเดียวครับจบฉากเลยครับ สำหรับทางด้านพญาน้อย ABSOLUTE ของเรา เอาละครับเดินทางมาถึงมวยคู่ที่สองครับ มุมแดงครับท็อป ที แอนด์ วาย มวยไทยนี่ ดาวดังจากศรีสะเกษครับอืม นี่นักชกจากศรีสะเกษครับท็อปเจ้าท็อป วันนี้จะเป็นตัวท็อปหรือเปล่าครับเจอกับนักชกจากประเทศญี่ปุ่นครับเทโมกิเรโวลูชั่น แม่ ทีมงานนี่ต้องไม่ต้องห่วงครับ ทีมงานเรโวลูชั่นนี่ไม่ว่าจะเป็นสกัดเพชรสอสกุลพันธ์ดอกไม้ป่า หรือว่าเจ้าเหล็กของเราครับโอ้โห แม่ได้เปรียบรูปร่างครับ โทโมกิเรโวลูชั่นนี่รูปร่างนี่สูงกว่าอ้าว อ้าวแล้วครับเจ้าท็อป อืม นี่เขาบอกว่าความหวังความหวังของหมู่บ้านครับ ที แอนด์ วาย อ่า อืม เอาละครับกรรมการจรูนโยดำบอกไม่ถอยนะ มวย เอ็ม เอ็กซ์ ถอยไม่มีคะแนนต้องเดินกระทำครับอ่า เชฟแพนอ้าว เจ้าท็อป เจ้าท็อปเดือนที่แล้วนี่โดนน็อกยกแรกครับอ่าวันนี้กะกู้ชื่อหน่อย อ่า วันนี้ต้องกู้ชื่อหน่อยแล้วอ้าว เล่นฐานล่างก่อนโอ้ยเจอล้วงลำตัวซ้ายลำตัว อ้าว อืม อ้าวนะ ขยับเล่นฐานล่างอ้าวอ้าว อ้าวไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยอ้าวเจ้าท็อป แม่เดิน อืม โอ้ยมีลำตัว เล่นฐานล่างไปก่อนโอ้โหเสียงกองเชียร์ว่ายังไงโอ้โห อ้าวแล้วครับเถนกวาดลานเถนกวาดลานเอามาดมาเจาะยาง ยางญี่ปุ่นเป็นยังไงใช้มิชลินหรือเปล่า อ้าว ท็อปแน่ ตัวท็อปตัวท็อป วันนี้มาด้วยความมั่นใจครับเจ้าท็อปครับ แม่แกบอกลดเจ็ดกิโลครับลูกพี่ไม่เป็นไรสบายสบายอ้าว อืม โอ้โห จิ้มจิ้ม อ้าวโทโมกิโทโมกิ อ่า ยกนี้อ้าวตั้งรับเน้นตั้งรับอ่าเน้นตั้งรับเขาบอกไม่ดีมวยสามยกอ้าว อืม อ้าว ขยับ อืม อ้าว เล่นฐานล่างก่อนมามามาดิครับก็มาสิครับแม่เอามาเด้อ่ามาเด้เอานี่ อ่า เอา เล่นฐานล่างก่อนเจ้าท็อปแม่ ด้านหลังนี่ไม่ต้องห่วงครับสักลายมังกรสักลายมังกรหมดยกครับหมดยกโอ้โห พักสักครู่เดี๋ยวมาลุยกันต่อครับ เอาละครับมาดูภาพช้าครับยกแรกครับเป็นอย่างไร อืม เอาละครับยกต่อไปนี่ อ่าเดี๋ยวรอน้องโชว์ป้ายก่อนถือป้ายก่อน อ่า น้องแหม่มครับคนนี้น้องแหม่มครับหน้าตาน่ารักครับ นี่ครับ อืมชูป้ายบอกยก ยกที่สองครับ น้องแหม่มคนสวย <laughs> เอาละครับ เอาละครับมาดูยกที่สองครับ ยกแรก มันมันจริงๆครับเอาแม่ จะกินปลาร้าดิกินปลาร้าจากศรีสะเกษครับหรือว่ากินซูชิมา อ่าเข้ามาเด้เข้ามาเด้เออ อืมนี่นี่นี่อ่าจะเอาแซบเจียวบองแซบเจียวบองบ่ต้องญาติเด้อบ่ต้องญาติเด้อเฮ้ย นี่แม่เจ้าท็อป ของฝากจากศรีสะเกษครับ แม่วันนี้ของฝากจากศรีสะเกษ อืมใส่ไปเลยเอาโห้ยเอาแม่เทโมเกะครับว่ายังไงครับซูชิ อืมเอาแม่หน้าตานี่หล่ออยู่หน้าตายังหล่ออยู่เออเน้นวงใน เน้นวงใน อ้าวเจอศอกสิครับแม่ งัดด้วยศอกครับอืม อ้าวแล้วครับเจ้าท็อป ดูว่ามั่นใจครับเดินอย่างมั่นใจ ออกเล่นฐานล่าง ถือว่า ออกลูกมั่นใจเลยครับเจ้าท็อปครับอ้าววงในทีโมกิ แม่ยังไม่เปิดเกมครับเจ้าทีโมกิครับ ทีโมกิโอ้โห เจอฮุกซ้ายครับแม่ อืมแม่เอาละครับเจ้าท็อป แน่ดูว่าจะมั่นใจครับแต่ว่าอย่ายามใจเกินไปไม่ได้ครับโอ้ยอ้าวแข้งขวา อืมจัดไปจัดไปอืม โอ้ยศอกขวามา แม่ แม่วันนี้แกมั่นใจเลยอ้าวเอาใจลูกพี่หน่อยครับคุณต๊อดคุณต๊อดเอาใจลูกพี่หน่อยอ้าวอืม มาส่วนโทโมกิแกเข้าใจผิดหรือเปล่าครับว่าจะเป็นมวยห้ายกสามยกเท่านั้นครับมา forward forward come on come on อ้าวครับ อืมเจ้าท็อป เจ้าท็อปครับโอ้โหหัวล่างนี่ขาแดงเป็นปื้นครับขาแดงเป็นปื้น อืม อ่า อืมอ้าวโดนฐานล่างครับฐานล่างไม่ดีหรือเปล่าครับทีโมกิอ้าวอ่าต้องเดินบ้างครับ อืม แต่แต่ว่าเจ้าท็อปนี่ยามใจไม่ได้นะยามใจเอออ้าว เสียมานี่ อืมโอ้โห อ้าวแล้วครับ อย่าหมดอย่าย่นอย่ายุบอ้าวนี่แกบอกไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อ้าว no problem อ่า อืม โอ้โหทีมงานครับทีมงาน Revolution บอกจะถอยไปทำไมอ้าว แม่ อืม โอ้โห อ้าวอ้าวแม่ แม่เจ้าท็อปก็เดินเดินมากก็เหนื่อยครับเดินหมดยกครับหมดยกหมดยกโอ้โห เจ็บ เอาละครับเดี๋ยวก็ยกที่สามครับนี่ครับ โอ้โหครับแม่ คนถือป้ายนี่สวยเหลือเกินครับสวยหยาดเยิ้มครับ น้องพลอยครับน้องพลอยว่าจะพลอยด้วยหรือเปล่าเนี่ย เอาละครับทีมงานมุมน้ำเงินนี่ไม่ว่าจะเป็นฟ้าสถานกอสะเภาทองคุณทิมพิชเชอร์นี่หัวหน้าคณะ บอกเดิน แม่ แต่แกติดถอยหลังนะครับอ้าว แม่ก็บอก come on forward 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 อ่า เอาโอ้ยเจอหมัดโอ้ยอ้าว แม่เจ้าท็อปเจ้าท็อปประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้ อ่า โอ้ยโหดความโหดข้ามสายพันธุ์นี่เขาบอกความมันไร้ขีดจำกัดว่าอย่างไร เออ come on come on แม่ แข้งขวาครับของขวากจากศรีสะเกษครับของขวากจากศรีสะเกษไม่ใช่หัวหอมไม่ใช่หอมแดงแต่เป็นแข้งและเป็นโอ้โหอ้าวอย่าเผลอไอ้น้องอย่าเผลอนี่ เจาะยางอ้าว ยังอันตรายกันทุกช็อตครับโอ้ยมันจริงๆครับต้องบอกว่ามันจริงๆอ้าวแล้วครับอืม อ่าอ้าวครับแข้งซ้ายครับ หมัดขวาเจ้าท็อปเจ้าท็อป เอาทีมโมกีครับไม่ถอยแล้วยกนี้ไม่ถอย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ ย่ำใจไม่ได้ครับเจ้าท็อปครับมา อืม อ้าวโอ้โหสนุกเหลือเกินครับมวยคู่นี้ครับ โอ้โห แบบนี้แบบนี้ว่าอย่างไรครับหนักใจกรรมการหรือเปล่าครับอืมอ้าว มา เริ่มจะเร่งครับเริ่มจะเร่งครับทีมโมกิ เริ่มจะเร่งเกมครับอ่า กรรมการแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน แม่เจ้าท็อป ออกมาผ่อนเกมครับออกมาผ่อนเกมเอาแข้งมัดมาแข้งไป โอ้โหเอาละครับยกนี้ยกนี้เร่งขึ้นมาครับทีมโมกิครับเร่งขึ้นมาแล้วครับ แม่เอาเจ้าท็อป แม่อย่ารับเยอะอย่ารับเยอะเออ อ้าว โอ้โห คนละทีครับคนละทีอ้าวแยบ แม่ โอ้โหเดือดจริงๆก็ต้องบอกว่าเดือดจริงๆแข้งขวาขวามาเออ ทีโมกิทีโมกิอ้าวว่ายังไงเจอแยบแยบ แยบ โอ้โหเอามาแม่ โอ้ยท้าทายเหลือเกินครับเจ้าท็อปกล้ามากครับนายแน่มากนายแน่มากเฮ้ยแม่เอา แข้งเอาแล้วครับ โอ้โห อ้าว เสียงเชียร์มาแล้วเสียงเชียร์มาแล้วทีโมกิทีโมกิเอาละครับเสียงเชียร์มาแล้วครับ เอาท็อปหมดยกครับโอ้ เอาละครับ คุณว่าใครชนะล่ะครับแบบนี้ครับ คุณว่าใครชนะครับโอ้โห เอาครับ เดี๋ยวไปเจอกับพิธีกรบนเวทีครับ เจอกับน้องปอนโอภากุล เอาละครับ โอ้โห เอาละครับเดี๋ยวเจอกับน้องปอนครับ
แลกกันมันขนาดนี้นะครับเจ็บกันหรือเปล่าถามใจเธอดูโอ้โหแลกกันมันจริงๆนี่คือมวยสามยกที่มันที่สุดในปัตตภีนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ผลการแข่งขันก็อยู่ในมือของผมแล้วนะครับ ผลการแข่งขันนะครับกรรมการให้ดรอเสมอครับผม โอ้โห แข้งพิฆาตนะครับของนักมวยฝ่ายแดงชาวไทย ปะทะกับนักมวยแดนปลาดิบนะครับถือว่ามันมากๆเลย เอาละครับคุณผู้ชมนี่คือความมันของเวที MX MUAY XTREME นะฮะ เอาละครับพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรามามันกันต่อโหดกันต่อในมวยคู่ที่สาม